สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความด่วนถึงคุณนะคะ ซึ่ง เรายังไม่รู้เนาะว่าจะเป็นเรื่องราวความรักของใครนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวความรักประมาณไหน แล้วสถานะผู้ที่มาดูเนี่ยคือสถานะอะไร เพราะว่าโบยังไม่ได้เปิดไพ่เปิดทางเลยเนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ในส่วนนี้โบต้องขออนุญาตก่อนเอ่อบอกก่อนนะคะว่า <coughs> ขออภัยค่ะ เอ่อเรา เปิดไพ่ในลักษณะของภาพรวมเนาะ ก็ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามารับฟังแล้ว ก็ใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ข้อความไหนที่เป็นพลังงานที่ดีๆก็ดึงดูดไปให้หมดเลยนะ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ เบื้องต้นเช็ค energy เช็คพลังงานก่อนว่าเออมันใช่ราศีของคุณไหม ใช่ ใช่ความเป็นตัวคุณไหม แล้วก็มันเป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ก็น้อมรับพลังงานดีๆไป ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นขอดูนิดนึงนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้ว เป็นคนที่อยู่ในสถานะไหนกันนะ ในส่วนของข้อความด่วนถึงคุณเนี่ย คลิปเราก็จะไม่ยาวมากนะคะ ก็ฟังเพลินๆนะ ฟังเพลินๆ ฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้ ฟังเพื่อทำให้ตัวเองแฮปปี้มีความสุข อะไรใดๆก็ได้ ฟังเพื่อเป็นพรให้แก่ตัวเองก็ได้ โอเคนะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ เป็นคลิปของ อุ๊ย เก็บความรู้สึก อืม คนที่คิดถึงกัน โอเค ดูเหมือนกับว่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ แต่ดูเหมือนคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่เคยคุยกันแล้ว คิดถึงกันแล้ว แล้วก็ มันมีโหมดของการที่ อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้ว แล้วก็หายไป อะไรประมาณนี้ทำให้คิดถึงกัน มีช่องว่าง มีระยะห่าง หรือมีระยะทาง หรือมีปัญหาบางประการที่ ที่ทำให้คุณต้องห่างกัน เคสนี้น่าจะเป็นเคสของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จนถึง คนที่ เป็นคนคุยเก่า โอเคนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จนถึงสถานะของคนคุยหรือคนคุยเก่า นะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้นะ อืม ไหนลองมาเปิดไพ่กันดูซิ ว่า คุณคือใครนะคะ ขออนุญาตเล่าเรื่องราว ในส่วนที่เป็นตัวคุณเลยนะคะ นินจา เข้ามากวนอีกแล้ว อ่ะ คุณคือใครคะ คุณคือใครคะ อุ๊ปส์ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบล่วงแล้วนะ วันนี้รู้สึกว่า จับไพ่ไม่สะดวกมือเลย ยังไงก็ไม่รู้ ตั้งแต่เมื่อคืนละ <laughs> <laughs> นะ ดูเหมือนแบบ เอาจริงๆนะ โบว่าสองวันมาเนี่ย เหมือนโบ เหมือนโบถูก เหมือนรับพลังงานของคนที่แบบใจร้อนมา ทั้งๆที่โบ โบก็เป็นคนใจร้อนนะ แต่ว่า ก็ไม่ถึงขั้นแบบทำอะไรหล่นนะ <laughs> หลังๆมานี่รู้สึก สองสามคลิปมานี่รู้สึกแบบ เหมือนรับพลังงานของคนที่แบบใจร้อน เหมือนอยาก อยากได้ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยมา อืม อ่ะ ดูนิดนึง ดูนิดนึง ว่าคุณคือใคร คุณคือคนที่เกิดในราศีตุลนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ อ่า confirm เลย มิถุนตุลกุมเนี่ย energy ธาตุลมใช่เลย ประเภทที่แบบว่า อยากได้ต้องได้เนี่ย ลมหนักมากเห็นไหม เปิดมานี่คือแบบธาตุลมล้วนๆเลย อารมณ์ความรู้สึก เออ ไม่ใช่ความรู้สึกสิ อันเนี้ยคืออารมณ์และการสื่อสารโดยเฉพาะ อยากพูดบอกให้หน่อย อยากรู้ อะไรอย่างเงี้ย อยากรู้ อยากรู้จะเอายังไง เออ ประมาณเนี้ย อ่ะ มิถุนตุลกุมหนักๆเลยนะ มิถุนตุลกุม หนักๆเลยคือมิถุนตุลกุม อาจจะเกิดวัน วันพุธ วันศุกร์ วันพฤหัส คุณอาจจะเป็นผู้ที่เกิดวันพุธ วันศุกร์ วันพฤหัส หรือว่า อังคารด้วยก็ได้นะคะ ขออภัยค่ะ ก็ทีเนี้ย มองจากหน้าไพ่แล้วอ่ะ คุณคิดถึง คุณคิดถึงเขาอ่ะ คุณคิดถึงคนคนนี้ บาง คิดถึงจนร้อนใจอ่ะ เออ บางครั้งเอาเรื่องของเขาออกจากหัวไม่ได้เห็นไหม เก้าดาบ เก้าดาบ confirm ว่าเป็นทางที่คุณ คุณน่ะคิดถึงเขา แล้วมันมีการหวนกลับ หรือมันมีการแบบหายไปจากชีวิตกัน แล้วอยากจะหวนกลับมา ตัวคุณอ่ะ เหมือนเคยอยากจะได้ความชัดเจนจากเขา อยากจะได้ความถูกต้องกับเขา แล้วก็ energy ของคุณอ่ะ คือคนที่พูดไปแล้ว บอกไปแล้ว ขอบอกกับฉันได้ไหมว่า ตกลงจะเอายังไง อะไรอย่างเงี้ย เออ ตกลงจะเอายังไง ตกลงจะ จะ จะเป็นอะไรกัน ถ้าเป็นเพื่อนกันก็บอกว่าเป็นเพื่อน จะได้ เออ คุยกันให้มันแบบถูกต้องนะ จะได้ทำให้มันถูกต้อง ถ้าเกิดว่าคุณยังแบบ คุณยังอยู่ในสถานะที่ ที่มันไม่ชัดเจนอยู่อะ หรือว่าอยู่ในจุดที่มันให้ความชัดเจนคุณไม่ได้อะ คุณจะรู้สึกแบบ อยากทำให้มันถูกต้องอะ เพราะว่าทำตัวไม่ถูกอะ ทำใจไม่ถูกอะ ถ้าบอกว่าจะเป็นแค่เพื่อน เป็นแค่เพื่อนพี่น้องอะ จะได้ทำอะไรให้มันอยู่ใน ในกรอบของคำว่าเพื่อนแล้วก็พี่น้องอะ เออ มันก็เลยเป็น เป็นในลักษณะของการที่ตัวคุณเองอะค่ะ อยากจะ อยากจะทำบางอย่าง อยากจะเรียกร้องอะไรบางอย่างให้กับตัวเองโดยการที่ ขอเวลาเยียวยาตัวเองนิดนึงนะ เพราะว่า มันไม่ได้รับความชัดเจนแล้ว แล้วจะให้เราไปต่อในลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะหยุด เลือกที่จะพักสถานะไว้ก่อน เลือกที่จะพักการสื่อสาร เงียบ แล้วก็อดทน ไม่ให้ตัวเองแบบ คิดถึงเขา เออ พยายามทำตัวให้ยุ่งวุ่นวายเขาไว้ เพื่อที่จะไม่คิดถึงเขา เพื่อที่จะไม่ให้ เขาอยู่ในหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ทีนี้ขอดู energy ของคุณเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ขอดูสิ่งที่เป็นตัวคุณหรือพลังงานในตัวคุณเพิ่มเติมนิดนึง จริงๆด้วยเห็นไหม คุณอยาก คุณพร้อมที่จะแบบเริ่มต้นแล้ว คุณพร้อมที่จะแบบ ตกลงเธอจะเป็นแฟนกับฉัน เธอก็บอกมาว่าเธอจะเป็นแฟน เธอจะเอาอะไรยังไง เธอก็ว่ามา แล้วแบบมันเป็นการสื่อสารที่แบบบอกไปแล้วอะ อืม แต่ว่าคงไม่ได้ action จากเขามาหรือเปล่า คุณก็เลยมีความรู้สึกแบบ อย่างที่โบบอกไปเมื่อข้างต้นนะคะ นะ ขออภัยค่ะ อาจจะได้ยินเสียงสื่อสารนิดนึงนะ เพราะว่า เป็นหวัด <laughs> ทีเนี้ยคุณน่ะ โบมองว่าคุณน่าจะอยู่ในช่วงของการที่ อยากเริ่มทำงานในความสัมพันธ์แล้ว แต่ว่า ติด ติดปัญหาหลายๆเรื่องในชีวิตเขาเนี่ยแหละ ดูเหมือนกับว่าติดตรงที่เขาเนี่ยแหละ คุณก็พยายามไม่สนใจนะ คุณตอนนี้คุณเอาใจไปโฟกัสที่งานแล้ว คุณเอาโฟกัส คุณเอาโฟกัส ที่ ดีๆในชีวิตเป็นหลักแล้ว ไปหมกมุ่นเรื่องงาน ไป หมกมุ่นเรื่องการไปเที่ยว หมกมุ่นเรื่องการ ดูแลตัวเอง นะคะ ฮีลตัวเอง แล้วก็พยายามปิดหูปิดตาเรื่องเขา อะไรที่เป็น toxic หรือใครที่จะพยายามสื่อสารอะไรเกี่ยวกับเรื่องเขา คุณ ไม่อยากฟัง ไม่อยากรู้ เออ ไม่อยากรู้แล้ว เออ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ขอดูพลังงานในส่วนของเขาหน่อยค่ะ เขาคือใครคะ คุณเก่งเนาะ คุณเก่ง คุณเก่ง ตอนนี้บอกว่าคุณ คุณเก็บความรู้สึกได้เก่งมาก นะ แต่อารมณ์คุณไม่นิ่งเลย <laughs> ดูจากหน้าไพ่แล้วอารมณ์คุณไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เขาคือใคร เขาคนที่เกิดราศีกุม เขาเกิด เอ่อ เขาเกิดในราศี มิถุนตุลกุม บางคนนะ เหมือนราศีเดียวกันกับคุณเลย โอเค กุม กุม เห็นความเป็นกุม เห็นความเป็น สิงห์ค่ะ พฤษภค่ะ กันค่ะ สิงห์พฤษภกันค่ะ กุมค่ะ แล้วก็เห็นคนที่เกิดในวันที่สามค่ะ มีเลขสามในชีวิตเยอะๆ มีเลขห้าในชีวิตเยอะๆ เลขสองในชีวิตเยอะๆ เช่นเกิดวันที่สอง วันที่สาม วันที่ห้า สิบสอง สิบสาม สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เออ มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลขสอง เลขสาม เลขห้า เยอะๆ คนคนนี้เอาจริงๆนะ บอกว่าเขา เขาเจ็บปวดในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนกันนะ เขารู้สึกว่า ตอนเนี้ยเขาอาจจะ ต้อง ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองอะ อืม ถ้าถามว่าเขา เขา เขาโอเคกับคุณไหมนะ บอกว่าเขาคิดถึงคุณ เขาก็รักคุณเหมือนกัน เขา เขามีความรู้สึก ดีกับคุณน่ะ เป็นความรู้สึกที่เรียกได้ว่ารักที่ว่าชอบเลยคนคนเนี้ย ขออภัยนะคะในความแบบซื่อสัตย์ <laughs> นะ มัน มันเป็นหวัดนะ อากาศเปลี่ยน แล้วก็ ด้วย ด้วยที่เห็นจากหน้าไพ่เขาอะ ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ตัวเขาต้อง ต้องดูแลตัวเองหนักมากๆเลย อืม บางคนน่ะ บอกว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ตรงสเปคคุณ ตรงสเปคคุณ ตรงใจคุณ ตรงในสิ่งที่คุณอยากได้หมดเลย คุณก็เลยเลือกที่จะ พยายามแบบ เอาเรื่องอื่นสนใจเรื่องอื่นน่ะ แต่คุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ไง เพราะว่าเขา เขาตรงสเปคกับคุณ เขา เขาตรงสเปคคุณทุก ทุกเรื่องทุกอย่างเลย อืม และการที่เขาเงียบไปนะตอนเนี้ย เขาอาจจะไม่ได้เงียบด้วยนะ เพราะว่าคุณน่ะเงียบ เป็นคนเงียบใส่เขาหรือเปล่า เพราะเขารู้แหละว่าสถานการณ์ความรักของ ของคุณและเขา หรือว่า เรื่องราวของคุณและเขาอะ มัน มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ toxic ในใจอะ เพราะเขาก็มีใจให้กับคุณไง เขาก็มองว่าสถานการณ์ในครั้งนี้มัน มันดูเจ็บอะ มันเจ็บอะ มันทำให้เขาเจ็บเหมือนกันนะ การที่คุณเลือก เลือกที่จะทำ ทำในสิ่งที่คุณทำอยู่อะ โดยการ move on ออกไปโดยที่ไม่มีเหตุผล หรือพยายามแบบนิ่งเงียบ หรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับเขาอะ เหมือนเมื่อก่อนน่ะ เขาเจ็บนะ อืม เขาเจ็บ ขอดูไพ่เพิ่มเติมของเขาหน่อยค่ะ อุ๊ย เขารอคุณอยู่นะ แต่เขาไม่ action อะไรเลย ก็รอต่อไปแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ action ก็รอต่อไปแล้วกันเนาะ เออ เนี่ยเห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณกับเขาก็ต้องมีการให้และรับที่เท่ากัน ยังเห็นคุณ อุ๊ย เขารักคุณเนี่ย เขารักแล้วเขาก็หวังดีกับคุณ เขาก็ยังอยู่โหมดของเขาเหมือนเดิมนะ เขา เขายังหวังว่าอยากจะให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ อืม เห็นไหม King Queen โอเค คนคนนี้เขายังมีความ รู้สึกที่ดีให้กับคุณ ยังมีความมั่นคงให้กับคุณ แต่ว่าเขาไม่ action อะไรเลย ไพ่สามไม้เท้า เผลอๆบางครั้งอะ บางผู้บางคนอาจจะ รู้สึกว่าละลาละลัง ไม่รู้จะเลือกใครดี เออ บางคนอยู่ในโหมดที่แบบแอบมีช้อยเลือกนะ ฝั่งเขานะ ฝั่งเขาโบเห็น energy ของคนเกิดที่เกิดราศีมิถุนและราศีตุลหนักมากเลย เอางี้ ถ้าเธอจะ ถ้าเธอจะเป็นแบบนี้นะ วันนี้เธอจะจะไม่รู้เลยว่าเธอจะต้องทำอะไร อันนี้บอกเขานะ เพราะว่าเขาดูดูแบบได้ไพ่หกเหรียญนะหกถ้วยอะคือยังไงก็ ยังไงก็ถ้าถ้ามองตามตามนี้นะ ความคิดของเขาอะด้วยไพ่ที่เขาขึ้นโชคชะตาเขามีความคิดว่าคนเราถ้ามันคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอก ฝั่งคุณเนี่ยทำความสัมพันธ์ให้มันแบบ เหมือนคุณคิดไปเองอะคิดไปก่อนแล้วอะคิดเองเออเองอองเองแล้วก็ อย่างว่าเนาะแต่ energy ของคุณอะมันทำให้เขาเจ็บปวด ก็ก็ก็ดีนะ ก็ดีเหมือนกันจะได้แบบ จะได้ รู้แล้วจะได้ทำอะไรแบบให้มันชัดเจนได้สักทีเนาะเพราะดูเหมือนเขาทำงานในความสัมพันธ์ช้า เพราะอะไรหรอ ขอดูเหตุผลหน่อยที่เขาทำงานในความสัมพันธ์ช้า ขอดูเหตุผลหน่อย อืม ก็ยังติดโสดไม่อยากมีใครไง เนี่ย ติดลันลา ติดโสด อยากใช้ชีวิตแบบแบบโสดๆอ่ะ เออ เนี่ย บางผู้บางคนเพิ่งเพิ่งออกมาจากสถานะหรือความสัมพันธ์ที่มันแบบ มีปัญหาเพิ่งเลิกกับแฟนเก่า เพิ่งเพิ่งเลิกกับคนแบบ คนคุยล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย หรือเพิ่งเลิกกับกับคนเก่าๆในชีวิต เพิ่งจะเคลียร์ตัวเองจากคนเก่าๆในชีวิต อืม เพิ่งจะเริ่มต้นใหม่ เพิ่งจะได้โสด เพิ่งจะได้โสด เพิ่งจะได้แบบใช้ชีวิตอิสระ หรือบางคนแบบติดการใช้ชีวิตอิสระแบบนี้ก็ได้นะ เออ ดูเอเห็น energy เขาอยากแบบขอขอโอกาสกับคุณมากๆเลย เอาจริงๆอ่ะ คนนี้กำลังหลงระเริงอยู่กับการกับการใช้ชีวิตนะตอนเนี้ย เขากำลังหลงระเริงกับการใช้ชีวิตอยู่ บางคนอาจจะเพิ่งแบบ เฮ้ย เพิ่งมีเงินเข้ามา เพิ่งโชคดี เพิ่งได้เงิน ตังค์เพิ่งออก เออ ขอใช้ตังค์หน่อย อะไรอย่างเงี้ย เออ คนคนนี้ดูดูแบบ ใช้ชีวิตเป็น ดูเขารักตัวเอง อืม ดูเขารักตัวเอง เขาก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ชัดเจนกับคุณ เพราะเขาคิดว่าเขายัง เขายังเด็ก เขายังดูดี เขายัง perfect อยู่ เขายังแบบ คือคนคนนี้ให้ให้คุณค่าตัวเองสูงมากอะค่ะ เออ ก็เลยมองว่า เขาน่าจะมี เขาน่าจะแบบสามารถแบบเลือก เลือกใครเข้ามาในชีวิตอีกได้เนาะ ก็เลยยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ อืม ประมาณนี้ นะคะ ไหนขอดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณหน่อย การที่เขาเจ็บปวดในลักษณะเนี้ย <coughs> เพราะว่าคุณแบบ เงียบ หรือเพราะว่าคุณแบบ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาเหมือนเดิมแล้ว เขาอยากจะบอกอะไร โอเค ใช่สิ ใช่สิ อืม งั้นเดี๋ยวโบขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยนะ ขออนุญาตเป็นเขาเล่าเรื่องราวในใจให้คุณฟัง เธอรู้ไหมว่า ตอนนี้ เรา กำลังทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะ ตั้งใจที่จะ ให้เธอเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้ง เราไม่ยอมหรอก เราไม่ยอมที่จะให้เธอแบบ อยู่ๆเงียบหายไปแล้วแบบ มาให้เราเป็นฝ่ายนั่งตามเธอส่องเธอ เราไม่ยอมหรอก เรารู้นะว่าเราแบบ เรารู้แหละว่าเราดูดี เรารู้นะว่าเราแบบตรงสเปคเธอ เธอ ตัดเราออกไปจากชีวิตไม่ได้หรอก เชื่อสิ เรามีเสน่ห์สำหรับเธอ แล้วเรื่องราว วันที่เราเจอกันครั้งแรกอะ เรายังจำได้อยู่นะ รู้เปล่า ตอนนี้เราอะโคตรยุ่งเลย ยุ่งมาก เรื่องงานเลย เรื่อง ปัญหาอะไรหลายอย่างในครอบครัวเราเอ่ย มันยุ่งจนเรามีความรู้สึกว่า ถ้าเรา จะ ห่างกันตอนเนี้ย โดยที่แบบไม่มีเหตุผลไม่บอก ไม่คุย ไม่อะไรกันเลยอะ เราว่าเธอใจร้ายว่ะ เธอใจร้าย เราอยากให้เธอเข้าใจเรานะ แต่ว่า เราก็เข้าใจเธอแหละว่าเราไม่มีเวลาให้เธอ ไม่มี คำพูดอะไรที่ดีๆให้เธอ ไม่มี เงิน ไม่มีอะไรไปดูแลเธอ เรา ทำให้เธอผิดหวัง เราอยากจะ ขอโทษเธอนะ แต่ว่า ไม่รู้จะมีโอกาสได้ กลับไปขอโทษเธอไหมอะ แต่เราคิดว่าเรา เดี๋ยวเราขอเคลียร์ตัวเองแล้วเดี๋ยวเรารีบกลับมาแล้วกันเนาะ ตอนนี้เรายุ่ง อืม เธออย่าใจร้ายกับเรานักสิ เธออย่าใจร้ายกับเราได้ปะ อืม <laughs> นี่แหละ สิ่งที่เขาแบบอยากจะบอกกับคุณนะ เฮ้ย ใครก็จะไปใจร้ายกับเธอ ถ้าเธอไม่ทำนิสัยแบบนี้ ใช่ไหม ใครเขาจะไปใจร้ายกับเธอ นะ คนคนนี้แอบแบบ แอบมีความเป็นเด็กนะ โบเห็นความเป็นเด็กอะ เขาอายุน้อยกว่าคุณปะ เขาอายุน้อยกว่าคุณไหมคะ หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่อายุน้อยกว่าคุณน่ะ โบมองว่าเขาอาจจะเพิ่งแบบ เพิ่ง เพิ่งแบบ เขาอาจจะหน้าที่การงานแบบ อยู่ในระดับที่ เอ่อ เวลที่ ที่น้อยกว่าคุณ คือคน คุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไว หรือว่า เอ่อ มี มีเป้าหมายในชีวิต เออ แบบชัดเจน แต่เขายังไง เขายัง เขายังแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เปย์ตัวเอง แล้วก็ entertain ตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังแบบไม่มี ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ ไม่มี passion ที่ ที่ ที่จะไปต่อกับอนาคตแบบไหน เออ อยากจะแบบใช้ชีวิตแบบเที่ยว อยากจะได้เที่ยวได้อะไร เขาอาจจะทำงานมาเยอะ หรือว่าเขาอาจจะแบบไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยว หรือว่าไม่ได้มีโอกาสทำอะไร เพราะว่ายังไม่ได้สำเร็จ ยังไม่ ยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่แบบมีชีวิตที่แบบอิสระ ยัง ยังปล่อยตัวเองอิสระไม่ได้ เขาก็เลย พอเขาถึงเห็นเวลาถึง เห็นถึงช่วงเวลาที่เขาสามารถใช้ชีวิตอิสระได้อะ เขาก็เลยเหมือนแบบขอ ขอใช้ให้แบบเต็มที่หน่อยได้ไหม ณ ตอนนี้นะคะ มันก็เลยเป็นโหมดของคนที่ เออ ละล้าละลังที่จะตัดสินใจว่าตกลงจะเอายังไง เออ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง แล้วไม่ทันที่จะได้ตัดสินใจ คุณก็ move ออกไปจากชีวิตเขาก่อน หรือคุณก็เปลี่ยนไปก่อนนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับข้อความจากเขาถึงคุณ เอ่อ ข้อความด่วนถึงคุณ ขออภัยค่ะ ข้อความด่วนถึงคุณนะ ไหนดูบทสรุปหน่อยสิ บทสรุปคร่าวๆของความสัมพันธ์ บทสรุปคร่าวๆของความสัมพันธ์ใน ในหน้าไพ่ชุดนี้ค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์เหรอ อุ๊ย เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ Devil จ้ะ เซอร์ไพรส์ว่าเขา คุณ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อีกแล้ว เหมือนเขาจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะที่เร่าร้อน เผ็ด ดุเดือด <laughs> แต่ดูเหมือนกับว่าจะกลับมาในลักษณะของการที่ดูจะคลั่งรักอะ ดูจะคลั่งรัก เผลอๆคนคนนี้เขาอาจจะติดเที่ยวแล้วจะหาเวลาให้คุณได้มากขึ้น แล้วก็จะมี ช่วงหนึ่งที่แบบเออคุยกันแล้วก็จะจะต้องแบบมีการให้และรับที่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเหมือนตัวเขาเองต้องการที่จะอย่างที่โบบอกอะเหมือนเขายังเขายัง happy กับการใช้ชีวิตอยู่เขาอาจจะแบบพยายามแบบหาเวลามาเจอกับคุณบ่อยขึ้น แล้วก็หาเวลาแบบ balance ชีวิตตัวเองให้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะทำให้คุณแบบเข้าใจเขาได้มากขึ้นน่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วโบมองว่าก็ก็อาจจะกลับไปสู่โหมดเดิม ก็คือโหมดของการที่ถามว่าชัดเจนไหม ก็ชัดเจนในลักษณะของการที่เป็นเพื่อน เพื่อนที่มากกว่าเพื่อน แล้วคุณก็จะเข้าใจในจุดนี้ ไปสักประมาณห้าสัปดาห์ หลังจากที่เขากลับมาแล้วนะ เขาถึงจะ เขาถึงจะมา เนี่ย มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างครอบครัวกับคุณ หลังจากที่เขากลับมาแล้วนะ ต้องบอกว่าหลังจากที่เขากลับมาแล้วนะ เขาถึงจะมา เขาถึงจะเงียบหายไปแป๊บนึง แล้วก็ไปทบทวนเรื่องบางเรื่อง แล้วก็จะกลับมาวางแผนความสัมพันธ์ วางแผนที่จะให้คุณเข้ามาในครอบครัว วางแผนที่จะให้คุณไปเจอพ่อเจอแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ อันนี้ อันนี้เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ เอ่อ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกเอ๊ะกับหน้าไพ่ชุดเนี้ย แล้วอยากแบบมาดูเป็นการส่วนตัวนะคะ แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดคิวให้ เดือนกัน เอ่อ เดือนตุลาคมเนี่ย คิวจะได้นู่นเลยนะ ช่วงประมาณวันที่ห้าวันที่หกเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครทักมาก่อนก็ได้ไวเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่รับชมการอ่านไพ่ในวันนี้นะคะ มีความสุขสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ